ไม่มีทีมไม่มีทุนคุณก็สามารถสร้างคอร์สเรียนออนไลน์ 7 หลักแรกได้ผมทำมาแล้วครับ ผมเควินธีรศักดิ์สร้างคอร์สเรียนของตัวเองกว่า 10 คอร์สทำยอดมากกว่า 7 หลัก นอกจากนี้ผมยังมีโอกาสได้ไปบรรยายตามองค์กรต่างๆ และที่สำคัญเป็นผู้ช่วยสอนในหลายโปรแกรมเรียนด้วยครับ วันนี้ผมจะเอาประสบการณ์ทั้งหมดมาสร้างโปรแกรมที่ชื่อว่าสร้างคอร์สแรกเสร็จไวในวันเดียว นี่คือโปรแกรมเบื้องต้นที่ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ โปรแกรมนี้นะครับเราจะโฟกัสไปว่าคุณจะทำยังไงดีให้คุณมีไอเดียการทำคอร์สออนไลน์ ถ้าคุณอยากเข้ามาขายคอร์สเรียน โดยรูปแบบการเรียนเราจะเรียนผ่านไลฟ์สด 3 วันติด มีภารกิจให้คุณทำในแต่ละวัน แล้วคุณจะได้รู้สึกสนุกตื่นเต้นแล้วอยากมาเรียน แล้วภายใน 3 วันนั้นถ้าใครก็ตามที่สามารถทำภารกิจได้ครบ ผมมีโบนัสพิเศษที่แถมให้ทุกคนด้วยครับ ที่สำคัญคือนอกจากโบนัสที่คุณทำภารกิจผ่านแล้ว แต่ละคนที่สมัครเรียนผมจะมีของขวัญพิเศษมอบให้ ถ้าคุณสมัครภายในรอบนี้ ซึ่งของขวัญนี้มีให้เฉพาะครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้น โปรแกรมนี้ผมจะโฟกัสหลักๆ 3 อย่างด้วยกัน อย่างแรกสุดนะครับ หลายคนมีความกลัวที่ทำให้คุณเริ่มทำคอร์สไม่ได้ เช่นคุณคิดว่าคุณเก่งไม่พอ คุณไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี คุณไม่มีเวลานะครับ หรือบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มต้นยังไง แต่ก็ไม่รู้เพราะอะไรเราถึงไม่ได้ทำ ผมจะปลดล็อกสิ่งนี้ให้กับคุณ ข้อที่ 2 คือโปรแกรมนี้ผมจะโฟกัสว่าคุณสามารถที่จะหาไอเดียได้ยังไงว่าคุณควรที่จะทำคอร์สเรียนเรื่องไหน แม้ว่าตอนนี้คุณจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณจะทำคอร์สเรื่องไหนดี แบบที่มันเป็นตัวคุณและตลาดต้องการ อย่างที่3นะครับผมจะสอนวิธีการสร้างคอร์สแรกของคุณแบบเล็กๆเร็วๆที่คุณสามารถขายได้เลย แล้ววิธีการนี้ภายในไม่กี่ชั่วโมงคุณก็สามารถทำคอร์สออนไลน์ได้เสร็จ ผมบอกทุกคนแบบนี้นะครับว่าการขายคอร์สเรียนออนไลน์มันคือโอกาส เพราะอะไรครับ เพราะคอร์สเรียนมันคือสินค้าที่ต้นทุนต่ำกำไรสูง คุณสามารถผลิตครั้งเดียวและขายได้ตลอด ที่สำคัญมากกว่านั้นคือ คุณจะไม่ใช่แค่คนหนึ่งที่เกิดมาใช้ชีวิตแล้วตายไป แต่คุณสร้างคอร์สออนไลน์เก็บความรู้ของคุณเป็นมรดกให้กับลูกหลาน เป็นมรดกให้กับคนอื่น ทิ้งไว้ให้กับคนรุ่นหลัง แล้วมันเท่ากับว่าคุณกำลังสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ เหตุผลที่คุณควรทำคอร์สออนไลน์ณนาทีนี้นะครับ เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคที่คนเข้ามาเรียนรู้อะไรในออนไลน์เยอะมาก คุณเห็นไหมว่ายุคนี้มี AI มีอะไรเต็มไปหมด และผมบอกทุกคนได้เลยว่าคนส่วนใหญ่เขารู้ว่ายุคนี้เมื่อ AI มา เขาต้องหาทักษะใหม่ๆ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ไม่อย่างนั้นเขาจะตกยุค แล้วคำถามคือเมื่อเขาจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วคุณคิดว่าเขาจะเลือกอะไรครับ ระหว่างการที่เขาจะไปเรียนในมหาวิทยาลัย 4 ปีกว่าจะมาทำอะไรบางอย่างได้ หรือการที่เขาลงเรียนคอร์ส1คอร์สแล้วก็ทำได้เลย แน่นอนเขาต้องเลือกคอร์สเรียนออนไลน์อยู่แล้ว และในเมื่อคนส่วนใหญ่กำลังต้องการสิ่งนี้ทำไมคุณไม่เป็นคนขาย แต่สิ่งที่ผมจะบอกทุกคนก็คือว่าโอกาสนี้ไม่ได้มีตลอดไป ถ้าคุณไม่รีบทำในตอนนี้แล้วมีคนเข้ามาทำมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ คุณจะขายคอร์สเรียนของคุณได้ยากขึ้น และมันจะหมดโอกาสไปเลย โปรแกรมนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับ เหมาะกับเจ้าของธุรกิจที่รู้สึกว่างานที่ตัวเองทำเนี่ยโอเคเราก็อาจจะได้รายได้ดีแหละ แต่เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยมาก เราไม่ค่อยมีเวลาในการใช้ชีวิตจริง ๆ แล้วคุณอยากมาสร้างคอร์สเรียนออนไลน์ที่คุณผลิตไว้แค่ครั้งเดียว แล้วคุณสร้างระบบให้กับมันทำเงินให้คุณไปได้ตลอด แล้วคุณไม่ต้องไปเหนื่อยทุกครั้ง คนประเภทที่2นะครับคือผู้บริหารระดับสูงหรือพนักงานประจำที่ทำงานมานานๆแล้วคุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันอิ่มตัวหมดแล้วคุณมีทักษะความสามารถอะไรเยอะมาก แล้วเงินเดือนคุณเหมือนมันติดเพดานมันไปมากกว่านี้ไม่ได้ คุณก็สามารถมาสร้างคอร์สเรียนออนไลน์ แล้วคอร์สเรียนข้อดีของมันคือ ถ้าคุณขายคน 10 คน คุณก็ได้รายได้เท่านั้น คุณขายได้100คนพันคนรายได้ของคุณมันก็ได้เท่านั้น คนประเภทที่3นะครับคือแม่บ้านที่มีสามีต่างชาติที่รู้สึกว่าเราไม่อยากรู้สึกไร้ค่า เราอยากมาสร้างคอร์สออนไลน์ และทำให้รู้สึกว่าเราก็สามารถหารายได้ด้วยตัวเองได้ มีคุณค่าของตัวเองได้ คนประเภทที่ 4 คือคนที่ทำงานเกี่ยวกับการสอนมาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นวิทยากรโค้ชครู นักบรรยายต่างๆ แล้วคุณอยากจะขยับเข้ามาทำคอร์สออนไลน์ ขยับเข้ามาในออนไลน์ก็ได้เหมือนกันครับ ใครอยากรู้รายละเอียดแบบเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยากรู้ว่าเนื้อหาเป็นยังไงรีวิวเป็นยังไง คนที่เรียนกับผมไปแล้วทำได้จริงไหมรูปแบบการเรียนเป็นแบบไหนนะครับทั้งหมดครบจบทุกอย่าง คุณสามารถดูได้ในแคปชั่นด้านบนของโพสต์นี้ หรือคลิกที่คำว่าเรียนรู้เพิ่มเติมด้านล่างได้เลยครับ แอบบอกอีกนิดนึงนะครับว่าถ้าใครก็ตามที่สมัครโปรแกรมนี้ ไม่ว่าคุณจะสมัครในราคาเท่าไหร่ก็ตาม หลังจากนี้ถ้าคุณสมัครโปรแกรมใหญ่ของผมมูลค่า 5,000 บาทขึ้นไป คุณสามารถใช้ราคาของโปรแกรมนี้เป็นส่วนลดได้ เท่ากับว่าคุณได้เรียนโปรแกรมนี้ฟรี เพราะฉะนั้นรีบติดต่อไปครับ ผมเควินธีรศักดิ์ขอบคุณครับ